ต้องขอแสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิ้วครับ เธอได้ที่ สอง จากการประกวด Miss Universe ครับ ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเราไม่เคยได้รับนะครับ ประเทศไทยไม่เคยได้ที่ สอง มาก่อน ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เรารอคอยนานกว่า สามสิบ กว่าปีครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยเข้ารอบไปลึกถึงขั้นจับมือมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่รอบของพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกนั่นก็คือเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนมาแล้ว ครั้งนี้เนี่ยแอนโทเนียทำได้ดีทุกรอบครับ ประเทศไทยถือว่าส่งตัวแทนที่เรียกว่าดีมากๆครับ ดีที่สุดเลย เธอทำตั้งแต่รอบลองไฟผลงานออกมายอดเยี่ยมครับ รอบตอบคำถาม ไม่ว่าจะเป็นรอบตอบคำถามใน ห้า คนสุดท้าย หรือรอบ สาม คนสุดท้าย หรือแม้กระทั่งการเดินใน Final Look ก็เรียกว่าแอนโทเนียเนี่ยดีมากๆครับ และคนที่คว้ามงครั้งนี้ไปได้นะครับ เป็นมงแรกของประเทศนั่นก็คือมาจากนิคารากัวครับ เป็นนางงามที่เรียกว่ามาสไตล์เท่ๆนะครับ แล้วก็เธอก็ตอบคำถามได้ดีเช่นเดียวกันครับ เรียกเสียงฮือฮานะครับ มีเสียงเชียร์จำนวนมากภายในฮอลล์ไม่เป็นไรครับ ก็ในฐานะของตัวแทนคนไทยก็ส่งกำลังใจให้กับแอนโทเนียโพซิ้วครับ เธอทำได้ดี แล้วก็สมศักดิ์ศรีของสาวไทยที่มีความสามารถมากๆครับ